ผมเกิดสองครั้งในชีวิต ครั้งแรกคือออกมาจากท้องคุณแม่ ครั้งที่สองคือตอนที่รู้ว่าเราเกิดมาทำไม
Decoding the Great and Enduring Wisdom from thirty Leaders เคน นครินทร์ วนกิจไพบูลย์ กรรมการผู้จัดการและบรรณาธิการบริหาร สำนักข่าว The Standard
ปกติเห็นแต่คุณใน search ก็อยากจะเรียนรู้ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ของคุณเคนคงจะผ่านบทเรียนผ่านประสบการณ์มามากมาย คุณจบเภสัชแล้วคุณก็ค้นพบ passion ของตัวเอง ถ้าคนเราเนี่ยค้นพบ passion มันดียังไงกับชีวิตของเรา แล้วก็มีผลต่อความสำเร็จในวันนี้ด้วยอะค่ะ
ก็ถ้าย้อนกลับไปผมก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งเลยครับ ผมจะพูดเสมอว่าผมเป็นส่วนหนึ่งของความล้มเหลวของระบบการศึกษาไทย เพราะผมไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร ผมเอาแต่เรียนตามข้อสอบ ตอบให้ได้ตาม choice แล้วก็เดินตามเพื่อน โดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองจบไปอยากจะทำอะไร อะไรคือความฝัน อะไรคือชีวิตที่เราอยากจะใช้ เราก็มีแค่ในหัวแค่ว่าเรียนหมอ เรียนทันตแพทย์ เรียนเภสัช วิศวกร บังเอิญมันมีจุดเปลี่ยนชีวิตนะครับ ก็คือผมบังเอิญไปเจอนิตยสารเล่มหนึ่งชื่อว่านิตยสารอเดย์ นิตยสารเล่มนั้นสอนผมหลายอย่าง โดยเฉพาะการคิดนอกกรอบ การได้เห็นโลกในมุมใหม่ๆ เห็นคนที่คิดไม่เหมือนคนที่เราเห็นในกระแสหลัก แล้วก็บังเอิญก็ไปเจอสถานที่แห่งหนึ่งที่ตกหลุมรักมันก็คือห้องสมุด คือพอเราอ่านหนังสือมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เราก็เริ่มอยากจะเขียนเองบ้าง ก็มีโอกาสได้ไปฝึกงานที่นิตยสารอเดย์ ก็รู้เลยว่านั่นแหละคือ passion ของเรา ตั้งแต่วันนั้นผมก็จะรู้สึกว่าผมเกิดใหม่อีกครั้ง ผมจะพูดเสมอผมเกิดสองครั้งในชีวิต ครั้งแรกคือออกมาจากท้องคุณแม่ ครั้งที่สองคือตอนที่รู้ว่าเราเกิดมาทำไม ก็คือตอนที่รู้ว่าเราอยากเขียนหนังสือ
การที่เราเป็นนักข่าวเราเป็นนักเขียนเราเป็นนักจัดรายการ แต่อยู่ๆวันหนึ่งก็ต้องมาเป็นผู้บริหารเป็น ซี อี โอ นะคะมันมี challenge อะไรแตกต่างจากบทเดิมตรงนั้น แล้ว overcome challenge เหล่านั้นอย่างไร
คือผมก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นผู้นำ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะสามารถพูดหน้าห้องได้ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นคนที่เป็นคนนำการประชุม ผมไม่ได้เป็นคนไทป์นั้นเอางี้แล้วกัน แต่ว่าด้วยหน้าที่และด้วยความฝันของเราที่มันใหญ่ มันผลักดันให้บอกเราว่า ถ้าคุณอยากจะลงมือทำความฝันนั้นให้เป็นจริง สุดท้ายแล้วเป้าหมายนั้นมันใหญ่เกินกว่าที่คุณจะทำคนเดียว มันก็เลยทำให้ผมเหมือนตระหนักรู้ในตัวเองว่า อ๋อ ถ้าเราอยากให้คนอื่นมาร่วมกันทำกับเรา สิ่งเดียวที่เราจะต้องฝึกทักษะของเราก็คือทักษะความเป็นผู้นำ ถ้าถามว่าอะไรที่ทำให้ผมเรียนรู้ความเป็นผู้นำเร็วที่สุดมีสองอย่าง อันดับที่หนึ่งคือการที่ผมได้สัมภาษณ์คน ซึ่งมันได้ทั้งจากคำถามที่เราถามแล้วก็ตอบมาเป็นเชิงหลักการ เป็นทฤษฎี กับได้ในเชิงที่เป็นการสังเกตของเราเอง เราสังเกตแววตาเขาตอนที่เขาพูด เราสังเกตตอนที่เขาทำอะไรกับลูกน้อง เราสังเกตสิ่งที่เขาปฏิบัติ มันก็ซึมซับโดยไม่รู้ตัว อันที่สองคือเรื่องของการทำลงมือทำซึ่งการลงมือทำของผมคือการที่ผมโดนผลักตกน้ำเลยครับ ผมไม่ได้มีใครมาบอกว่าต้องทำยังไง ผมเป็นผู้นำครั้งแรกตอนอายุประมาณ ยี่สิบเจ็ด มีลูกน้องประมาณ สาม คน ตอนนั้นตำแหน่งบรรณาธิการบทความ ไม่เข้าใจความเป็นผู้นำเลย ลูกน้องอายุมากกว่าผมทุกคน สิ่งที่ควรเป็นผู้นำทำผมทำผิดทุกอย่าง จนกระทั่ง มาเป็นเป็นบรรณาธิการบริหารสำนักข่าวก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะมา The Standard ก็เริ่มเข้าใจมากขึ้น จนกระทั่งมาทำ The Standard ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผมเรียนรู้เร็วมากที่สุด เพราะว่ามีโอกาสได้สัมภาษณ์ไปพร้อม ๆ กัน ก็เลยฝึกฝนมัน แล้วก็ หนังสือเกี่ยวกับผู้นำผมอ่านหมดแล้วครับ ทุกตำราของคุณสตีเฟนโควีผมก็อ่าน เวลาไปคุยกับคนก็จะถามหลักการเป็นผู้นำแล้วก็เอามาลองใช้ ผมโชคดีผมเหมือนสตาร์ทอัพในความเป็นผู้นำเลย ผมเรียนรู้เสร็จปุ๊บ ผมเอามา test จริงทำ sandbox ของตัวเองเล็กๆ ในทีมงานเล็ก ๆ ของผมอ้าวไม่ work แฮะ เจ๊ง อ่ะ กลับไปทำใหม่
คุณเคนเป็นแบบคนที่มี learning agility สูงมาก ชีวิตของคุณก็จะสะสมแต่สิ่งดีๆ มามากมายที่จะมาสร้างผลงานของคุณต่อไป
<laughs> ครับ
ได้ฟังคุณเคนหลายครั้งก็คุณก็พูดถึงเรื่อง seven habit เหมือนกัน พี่ทิพย์อยากรู้ว่าหลักการใน seven habit เนี่ยมีหลักการตัวไหน มีส่วนที่จะช่วยคุณประสบความสำเร็จด้วยเหมือนกัน
ข้อที่หนึ่งคือคือมี purpose รู้ว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไรสำหรับผมมันเหมือนเป็นเสาเข็ม มันเป็นหลักยึดว่าเรา stand for อะไร พอเรารู้ว่าตัวเองเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้ครับ ไม่ได้บอกว่าเราจะประสบความสำเร็จ แต่เราจะตายยากกว่าคนอื่น เราจะยอมแพ้ยากกว่าคนอื่นมาก เพราะมันเป็นหลักยึดในชีวิตของเรา ถ้าเราขาดสิ่งนี้ไป ผมไม่รู้ว่าผมจะมีชีวิตไปเพื่ออะไร อีกข้อหนึ่งก็ เห็นด้วยครับว่าเราต้องฟังคนอื่นก่อน ต้องเข้าใจสิ่งที่คนอื่นพูด ในยุคนี้บริบทของโลกเปลี่ยน ผู้นำเปลี่ยนไม่ใช่ทุบโต๊ะสั่ง ผู้นำต้องเป็นคนฟังคนทุกคนในห้องประชุม แล้ว harmonize เสียงเหล่านั้น เพื่อสรุปออกมาเป็นบทสรุปบางสิ่งบางอย่าง ที่ทุกคนเห็นตรงกัน ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นการเปลี่ยนบทบาทผู้นำที่ผมสังเกตเห็นได้ในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมา ก็เลยคิดว่าการฟังคนอื่น การมี empathy ต่อคนอื่น กลายเป็นหัวใจสำคัญที่สุด
คุณโชคดีคุณเป็นหนึ่งในนั้นที่คุณค้นพบเอง <laughs> แล้วคุณก็ไปตามความฝันของคุณแล้วก็มาถึงวันนี้ได้ จะแนะนำผู้นำที่กำลังจะเติบโตเป็นผู้นำในอนาคต ว่าวันนี้เขาควรจะเตรียมตัวยังไง
ผมว่าข้อแรกก็ยังย้อนกลับมาที่เราคุยกันคือ purpose มันคือ why ครับ ถ้าเกิดเราไม่มี why ว่าเราเป็นผู้นำทำไมเนี่ย ผมว่ามันมันยากที่เราจะไปต่อ อันที่สองผมอยากจะพูดคำว่า humility ego ที่ลดลงทำไมสิ่งนี้จึงสำคัญมากหนึ่งในแง่ความรู้เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ถ้าผู้นำไม่มี humility ในการทำเป็นน้ำไม่เต็มแก้วเสมอในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะการ unlearn บางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะเคยถูกแต่มันผิด ก็เหมือนชื่อหนังสือ Think Again คิดอีกครั้ง ego ที่เรามีเนี่ยต้องเปลี่ยน ผมว่าอันนี้สำคัญมาก humility ความหมายของผมคือการให้เกียรติคนอื่น ให้เกียรติทีมงาน ให้เกียรติคนที่ทำงานด้วยกับเราคือลูกน้องเรา ให้เกียรติ stakeholder คนรอบข้าง ให้เกียรติทุกคน ข้อที่ สาม อาจจะไม่เกี่ยวกับความเป็นผู้นำแต่ ถ้าจะให้แนะนำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมเคยทำพลาดออกกำลังกายครับผมว่าสำคัญมากคุณจะอายุห้าสิบ หกสิบคุณเริ่มต้น สิ่งเดียวที่คุณเริ่มต้นไม่ได้แล้วคือสุขภาพเสียแล้วเสียเลยเพราะผมก็เคยผิดพลาดมาผมเคยไม่ดูแลสุขภาพตัวเองผมเคยทำงานหนักมากในมิตินี้ก็คือร่างกายจิตใจซึ่งจิตใจผมจะโยงไปถึงความสัมพันธ์กับคนรอบข้างผู้นำที่ดีคือผู้นำที่ต้องมีเวลาให้ครอบครัวให้คนรักให้เพื่อนผมเชื่ออย่างนั้นมากนะแต่ก่อนไม่เชื่อบ่นตลอดยุ่งยุ่งเดี๋ยวนี้ก็ยังทำได้ไม่ดีนะครับแล้วคำพูดหนึ่งที่ผมชอบมากคือจิตใจที่ดีจะอยู่ในร่างกายที่แข็งแรงเท่านั้น
วันนี้พี่ทิพย์รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยที่มาสัมภาษณ์คุณเคนนครินทร์ ซี อี โอ และบรรณาธิการบริหารของ The Standard และเป็นผู้จัดรายการของ The Secret Sauce ซึ่งมีผู้ติดตามชมทั่วประเทศมากมาย และก็เป็นบุคคลหนึ่งที่สัมภาษณ์ผู้นำมากที่สุดในยุคนี้ วันนี้สิ่งที่เราเรียนรู้จากความสำเร็จของคุณเคนก็คือ เราจะต้องค้นพบ purpose หรือ passion ของเราให้เร็วที่สุด และ passion ตรงนี้จะทำให้เราสนุกและทุ่มเทกับสิ่งที่เราทำและตั้งใจทำทุกอย่างให้ดีที่สุด และอีก secret ความสำเร็จของคุณเคนคือมีโอกาสได้เจอบุคคลที่ประสบความสำเร็จมากมาย แล้วเขาก็สามารถเรียนรู้จากพวกเขา เป็นคนที่ขยันเรียนรู้ตลอดเวลา และวันนี้คุณเคนก็มาเตือนสติเราว่า ไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จเร็วแค่ไหน แต่อย่าลืมเราจะต้องมี humility ฟังคนอื่นเยอะๆ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมดูแลร่างกายของตัวเอง เพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืน